เหยาเจ๊เหยา เหยาดีเดี๋ยวมีติ๊บ ติ๊บข้าวเหนียวน้อย
ต้องแบ่งคนอื่นเล่นมั่ง ผ่าดำ
แม่นอยู่ดอก
เจ๊เราคือเฮ็ดเป็นแต่ว่า
หกว่ามี เต็มที่กับ532
งั้นให้เสียไปหกอ่ะ
ไปเต็งสูง
เต็งสูงไปเต็งห้า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
20,000แล้ว
เต็งห้าเหรอ กี่หมื่นเนี่ยหนาๆเนี่ย30,000
เต็งห้า20,000
เป็น30,000
เอิร์ด กองกันนะยะ สูงอ่ะ สอง
2 4 3เต็ม
สองสามสี่
นะ เต็งห้าบ่มีโอ้
กินไป53นะ
บ่ได้หยังเลยข่อยบาด
อ่ะ เป็นต่ำ
20,000
20,000
20,000
20,000เป็นสี่
ออกเลี้ยงสิกับใครเนาะ ออกเป๋าออกคู่ไปแล้วโอ้ ไปสิลงถึก เจ้เพิ่นไป ซุ่มซ้อมอยู่ไสวะ
อ่ะ สมมาแต่เหยียด
เพิ่นไปเรียนเด้อนี่ เรียนมา
20,000 20,000กว่าแล้วมั้งนั่น
20,000
20,000
เอาเต็งสามของผู้ใด เต็งสามของข่อยว่าแม่นบ่ ฮะ
ไม่รู้ของใคร
แน่อย่าเฝ้าจับตัว
ของเสียหรือของน้องมัน
ของน้องเล็กแกเต็งสูงข่อยมาเต็งสาม
อ๋อโอเคโอเค
แกเต็งหกข่อยมาเต็งสามเต็งสูงข่อยไปเต็งห้า
ไปดิเนี่ย
เออ เอออย่าเฝ้าจับเอาแม่
ไอ้นั่นนะสามนั่นคนละครึ่ง
คนละครึ่งนะ
ตำสามข่อย10ใบ
อย่างละครึ่ง
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
เผื่อเขาเล่นด้วยลืมเต็มไป
ตอนนั้นเขาเต็งหารเป๋าสอง
เต็งหาเป่าสองเต็งสองสิเป่าหาได้บ่
กักหาสองเลยดีกว่า
เต็งห้า
กักหาสอง
หกสูง
ว่าหกสูงไม่มีหรอก อันนั้นเท่าไหร่
หกใบ หกหรือห้า
ห้าห้า
ใส่ให้ครบหกมันจะได้นับง่าย
บ่เป็นหยังเขาเจ้ามักเท่าไหร่ก็ลงเท่านั้นแต่ว่าบ่ต้องบังคับกันหรอก
บอเวลาหยิบแล้วมันจะได้ไม่ต้องนับไงมันเต็มพอดี
532
532บ่
52เตะลงต่ำ
นี่วะ
เอาเปิด
นี่ดิ
บอ
เดี๋ยว
เล่นสองต่ำอยู่แล้วไง
เดี๋ยวต้องตาม คานมาหา2 เมตร
3 4 2มาโดนสามต่ำคนเดียวสี่ต่ำคนเดียวโอ้
สามสามสี่
โอ
จะไปใส่
้
อะไรอยู่ตามนั่นเลยเจ๊
จะไม่ได้ยากกว่า
อันนี้20,000 40,000อ่ะเดี๋ยวคอยเสียให้อีก40,000หาว่า มาตกเก้าอีกอะ มันสิมา2 3 4อีก มาเบิร์นสามบัดเนี่ย
สี่ต่ำ
สี่ต่ำกี่ใบวะ
สี่ใบ
สี่ใบวะ
ห้าใบก็สี่
20,000
20,000
20,000เป็น60,000เนาะ
ห้องคอยนี่สอมแค่ห้องคอยสอม40,000เนาะ
อืม
10,000 20,000
สี่
30,000
ห้า
40,000
ครบ
โอ้จะเล่นได้
อ๋อ มีเคาะด้วยมีเคาะด้วยได้คืนได้คืน เกือบแขนห้อยแล้ว
สามบ่มาเอ้ยหาบ่มาให้ เอมันสิเอาลูกคู่ลูกตองมา น่ะ
มึงได้สีนี้หกหกสีมาได้บาทที่นี่ หาสามไป10 ใบหนึ่งสองสาม
หกไหน
หกห้าสาม
ใครอยู่หน้าบนเหมาหมดเลยตาเนี่ย
สามสี่ห้า หกสาม
เอาเพิ่นว่านาบนเอาเบิด
มาบนเอาไว้วะ
สวนซะนะ
หกสามไปห้าใบ
ห้าสอง หกสอง หกสอง อันนี้เต็งเต็งต่ำ เต็งสอง
เจ๊ทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพาอย่าพาสนะ หกใบเด้อต่ำสอง อันนี้ต่ำสาม
10,000
10,000 652เออ สวนให้เพิ่นลงเลยก่อน
ที่เหลือเนี่ยเจ๊เต็งต่ำทั้งหมดเลยนะยกเว้นตัวนี้ ยกเว้นตัวนี้
อืม
ผ่าดำผ่าสองผ่าสาม ถ้ามันเต็มสาม กับอยู่สองหมดเลย เอาสามเป็นหลัก
เต่งเหรอ
เต็งต่ำไง
เต็งสองเอาไหม
สองไม่เอาสองไม่เอา
เพิ่นเอาเต็งหามาเต็งต่ำ652บ่
หกหา
หกห้า
โอ้
เอียว
เอียวถือแต่หกหาวะ
ย
เกือบหกหา
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรอ่ะ652
ถูกแต่หกห้า10,000
หนึ่งสองสามสี่ห้า10,000
10,000 ของพ่อค้างัวเอง
เต็งห้า 20,000
ของนายห้อย
หกห้าสอง 12ใบใช่ไหม
ของนายห้อยเอง
652 16ใบอันนี้ 6ใบอันนี้10ใบ
สิบ โอเค
ที่เอาไปจากนี้ละไปลง652
16ใบก็32,000
16ใบ32,000ก็เต็งหาอีก
ใจเย็นใจเย็นเต็งห้าค่อยๆนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
<laughs> มาบ่เต็มเว้ย
12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32อ่ะ652แล้วเต็งห้าอีก40,000เป็น100,000แต่ว่าเอาไปทีละคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ขันได้ยินว่าสวน ผู้ใดไอ เอาสูกันลงสวนเพิ่นตอนตัว
แขนห้อยอีกแล้ว
เก้าสิบ
แขนห้อยกลับบ้านอีกแล้วนับหลาย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40เอาเต็งห้า
เสี ยมา เสียมาทั้งที
แล้วก็65ของใคร 10,000
อันนี้ 40,000บ่
40,000 40,000 65ของใคร
หกหาหกหาของนายห้อย
หกหาของนายห้อยเอา
อ๋อในห้อย หนึ่งสอง
นายห้อยงัวงัวน้อย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นายห้อยต้องแรง เจอในห้อยตองแรงกิน
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
มาในห้อย
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
หวานเจี๊ยบเลย
เดี๋ยว
สี่ห้า
60,000
ได้หอยขยะเจ
หกเขย่า เจ็ดแปดเก้าสิบ11 สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืมตานี่
สองห้า
เพราะพริ้ง กระทิงแรด
สาม สามจากเม็ดเท่านั้น
หกสูง20,000ใส่
เต้ยตำสามติงติงสาม อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
จะเอาใช่ไหมจะใส่ให้เป็นหมื่นเลย
เอาแล้วเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาห้าหกอีก20,000เอ้ย11,000หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมมักสี่สาม
อืม อืมอืม
หกห้าเท่าไหร่มานะ
ตัวละหมื่นตัวละหมื่น
10,000บ่เอาเสียเอาไปบ่
เอามานี่
อ่ะเอาใส่สี่สี่ตามเนาะ
ห้าสองไหม
อืม
52ก็11,000นะ
สี่
หาซองมา
ห้าหกเจ็ดแปด
62ไหม
เอา
เต็งสี่ไป8,000
เออ ประมาณเนี้ย
ป๋าเมาไหมป๋า
เหมา
เมาอีกแล้ว
ชอบหกตัวเดียว ต่ำก็ว่ากันไป เจ๊ เต็งหกต้นหกสูง หกเกินไหมเกินไหม
เต็งหกตัวหกตัวหกสูง
เต็งหกต้นหกสูง ถ้ามันเกินหกสูง
ไปใส่
สี่ห้าหก
ไปเปิด
ตัวเต็งหกเอาตัวเต็งหกมากักสี่สาม
ให้อยู่หกสูง30ใบ
เนี่ย
ที่เหลือเอาสี่ห้าหก
นี่เอาง่ายๆว่า ตัวนี้กับตัวนี้มากักสี่สามคือเก่า
นี่ไม่เกี่ยว คุยกันเอา คุยกันเอา
ตัวเต็งกักสี่สาม
สี่
ห้าสามสอง
อังโดนคอยละบาทเนี่ย โดนคอยละบาทเนี่ย
ห้ามาแล้วอ่ะ
อันนี้จะเสีย
โดนคอยละเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเผาน้ำให้ค่อยน้ำให้ค่อย
นี่จะเพิ่งจะนับให้ด้วย
ก็ชี้น้ำให้
อันนี้มากักสี่สาม
เอาเป็นสามสี่ห้าจบแล้ว
อันนี้ บ่เสียนี่เสีย20,000นี่ตัวนี้
12ใบสองต่ำ
นี่คอยได้ได้เจ๊เนี่ย คอยได้ได้ตัวนี้
อันนี้ต่ำสาม
20,000
20,000
คอยติง20,000เด้อติงสามอ่ะ
อันนั้นเท่าไหร่10,000บ่
32
10,000ครับผม
10,000
โอ้
ก็หั
เอาอีกแล้
กหาสองออกก็ได้
ว
ว่ามันมีหาสองอยุ่นมอมัน
52 10,000
10,000ก็หักสามสองออกไปเลย10,000อ่ะ
ทีนี้ก็เหลือแค่ตัวนี้20,000
20,000 ตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้ 12,000 12,000
เท่าไหรเจ๊
12,000
12,000แล้วก็เต็งสามอีก
20,000เอา12,000ไปก่อนสองต่ำ12,000ก็เป็น24,000หนึ่งสองสามสี่
36,000 36,000
36,000
เออ
36,000
36,000ทั้งทุน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
แขนห้อยกลับบ้านอีกแล้วนี่ปลาเนี่ย
26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36เอา
ปลาชอบสวน
อ่า
มันชอบ
อืม
เต็งต่ำอีก
หลอกไว้
จ่ายมาเลย
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
จ่ายให้ครบนะ
80,000
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ครับ จ่ายให้ครบนะ
12 13 14 15
80,000 80,000กับอีก 40,000
9 20 21 22 23 24 25 6 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39
120,000เลยจ่ายรวมรวดเดียวเลย 120,000
120,000อีกแล้ว
40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50นับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แขนห้อยกลับบ้าน <laughs>
3 4 15 16 17 18 19 20 70,000อีก50,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15
เป็น เพิ่นมา แจก
อ๋อวันนี้ป๋า
8 19 20
โบนัส
มาแจก
21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
โบนัสเพิ่นออก งานตรุษจีน เพิ่นได้มาหลาย ก็มาแบ่งๆกันใช้ก็บ่เป็นหยังดอก
31 32 33 34
เพิ่นว่าก็ได้
แม่น
35 36 37 38 39 40 41 42
เรา เป็นเจ้าของโรงงานใหญ่บ่นี่
เอออาเซีย
43 44 45 46 47 48 49 50อ่ะ
บ่ธรรมดาเด้ป๋าเนี่ย
ป๋าเจ้าของโรงงานเนาะ
แบบ
มันธรรมดา
ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ป๋านะห้ามป๋าอย่างอื่นนะ
อย่างอื่นบ่ได้นะติ
5 16 17 18 19 20
ห้ามป๋าส่งนะ
เออ
ป๋าส่งนี่ต้องแรงเลย
มะเขือเผา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
<laughs> ลงหน่อยๆก็ได้เนาะเจ๊เนาะไม่ต้องลงหลายก็ได้เนาะ
ต้องลงหลายดอกลงน้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ๆเนี่ยติงสาม
เจ็ดแปด
เต็งสามไม่ใช่เต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ถ้าได้ชอบแล้วนะไม่สนนะว่า
เก้าสิบ
มากหรือน้อยเนี่ยเหมาหมดเด้อ
ตำสาม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอ้ ยนายห้อยยักษ์มาเอาติง
เก้าสิบ
ในห้อยเด้ของในห้อย
หก โอ้ยของนายห้อยจังไดของข่อยอ่ะข่อยตามทุนข่อย เท่าไหร่เนี่ยหก
เต็งสูงไป
อืม อืม ติงสูง
เต็งสูง
ค่ามันบ่มีสาม
ไปสี่ห้าหกไป สี่ใบ
เปิดเลย
สี่เอาหกมาหยุดหาสามนี่
สามสี่ใบเด้อเจ้า
สี่ใบเออ
สามเนาะโอเค
เลิกเปิดแล้วเปิดทีไรก็โดน
อ่ะเบิ่งเด้อ
สี่ห้าหก ห้ามาแล้
โอ้ยจะใครเต็งหาแล้ววะ
ว หกมาไหม สอง
สอง
สี่
สามเต็มเต็ม
โอ
<laughs> เต็งสาม้
เต็งสาม
ในห้องยักษ์สามไปเรียบร้อย20,000
จ่ายเท่าไรเสีย
สบายใจจ่าย40,000พุ่นเนาะ
จ่าย 40,000บ่เลย
เออบ่ต้อง
จ่ายสามบ่ได้บ่
จ่ายสามก็ได้ลดให้10,000
โอ้อยากตายแล้วว่าสิใส่เต็งหาไปใส่เต็งหก สองสามสี่
เต็งสาม โอ้ยเต็งต่ำ
เต็งต่ำเท่าไหร่
หนึ่งสองสาม
20,000
20,000
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า20
นี่เท่าไหร่10,000 นะ
แทงเองอ่ะถูกอยู่แล้ว
ไป20,000ก่อนนะเสีย
โอเค
เต็งสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
นี่ครบ อีกต่ำสามเลย
12 13 4 5 6 7 8 9 20เอาครบ40,000 ไป
โอเค thank you thank you ขอบคุณทุกๆทุกคนทุกๆคนทุกๆท่าน
โอ้ย
<laughs> ที่ใช้บริการในวันนี้
ยักแม่นแล้ววะ
หัวเราะหัวเราะเก๊กเก๊กเก๊กเดี๋ยวก็เงียบเดี๋ยวก็เงียบ
ยักแม่นจริงๆเลยไปยักของเขามา เจ๊เอานี้หกเลยเว้ยพวกนี้หกเลยเว้ย
อืม
สี่หาเปิดแล้ว
หกจังได
เนี่ย ป๋าฝืนไปสี่ห้าไฟอ่ะ
กันเพิ่นเอาหกมาเพิ่นเอาหกมากำลังตืดตืดตืดเนาะหกคักๆแล้ว เสร็จ คันเงียบกิ๊บนี่ สามกับเอียวเท่านั้นตัว
เก้าใบ
เข้าไป45,000
ไปฝืนสี่ห้าไฟอ่ะนั่นแหละหนักเลย
30,000 40,000 45,000โอเค
นี่จะ เดี๋ยวตานี้จะ เต็ง40,000นะ
อืม
จะเต็ง40,000นะเจ๊ขยับให้หน่อย
เปิดสุดท้ายป่ะป่า
จะขยาวให้
เปิดสุดท้ายใช่ไหมป่า
ขยับขยับอะไรก็เขย่า
เพิ่นสิกลับไปเลย โอ้โห เต็งสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23
คันบ่สี่ก็หกอะตาเนี่ย พะเยาจั่งซี้
เต็งหกไป 20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
24 25 26 27 28 29 30
หกสูงไป 8,000
เอา 30,000 พอ
เต็งหกอีกก่อนเนาะ
หนัก
ใส่ทำไม8,000ใส่เป็นหมื่นไปเลย
ใช่แล้วป๋า
จะได้นับง่ายๆ
อ๋อโอเคหมื่นก็หมื่น
หกสี่
ว่าจะเอาไว้ค่ารถกลับบ้านไปเลี้ยงวัวต่ออีกไหมโอ้
30,000นี่ปืนนี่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 ไอ้จะเอามาบ่เอามาบ่
เต็งสี่
เดี๋ยวโต๊ดออกทีวีก่อน5ต่ำ
หาตามเท่าไหร่นะ
ชอบ5 3เอี่ยว
หาไป
5
ลงหาสี่กันเลย
เจ๊
สี่ไม่มีเอาไปเต็งหก
สีไม่มี
เออ
ให้หมด
ทั้งหมดเนี้ย
เรียบร้อย
เต็งต่ำ3ต่ำ
เออ
เหลือจาก3ต่ำไปเอี่ยว
เดี๋ยว
เต็งต่ำ
ผ้าปาก
ตัวเต็งต่ำเนี่ย
เต็งต่ำ
ตัวเต็งต่ำนะกัก64เลย ตัวเต็งต่ำ
ได้เล่น
ได้โอเค รู้เรื่องตืดตืดตืด ตืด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 มาดิมาดิ
หกมาเต็งหก หก
โอ้
มา
สูง
มันดังตืดแล้วมันดังตืด
10,000
10,000
แล้ว
ก็ถึง
มันดัง
โอเค
อันนี้
ตืดแล้วจ้ามันดัง
กินไป
30,000
ตืดแล้วจ้า
30,000ตัวไหน30,000เป็น 70,000
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
แม็กละ 2ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค
สอง
30,000
เป็น70,000
มีแม็กนะ
70,000 140,000
60,000
140,000
มัน80,000 ติ
ยึกยึกยึก
140,000 กับ 140,000
เอาละมาเลย
กับ 10,000เป็น170,000เดี๋ยวเอาตัวกักไปก่อนเอาตัวกักไปก่อน 50,000
ตัวกัก ตัวกัก70,000กัก70,000
ใช่ 70,000 70,000 1 2 ใจเย็นนะ3
กัก 70,000มาก่อน
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30
บอกแล้วมันดังตืด
นำไปถูกแล้วนำไปถูกแล้วตายแล้ว
30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40นี่ตัวกัก70,000
เรียบร้อยเรียบร้อย โอเค
อันนี้10,000ไป30,000 1 2 3 4 5 6 7
โอเคมาของพ่อค้างัวเอง
ของพ่อค้างัว
8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29
ของนายห้อย ป๋าสายแจกตัวเนี่ย
อ่า
30
อ่าอ้าว
หกสูงมาหกสูงนี่
ตัวนี้140,000
140,000เอามาให้ข่อย40,000ให้พ่อค้างัวไป100,000
100,000
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
เพราะว่าของข่อยเต็งหกแค่ 20,000 พ่อค้างัวยักสี่ไปใส่
เต็งหก
13 14 15
อยากเต็งสี่ไปใส่เต็งหก
16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40
เอออันเนี้ยมาของข่อยเบิดแล้วอันเนี้ยพ่อค้างัวโอ้พ่อค้างัวคือหมานแต่ว่า
บาทนี่ ราคางัว
ในห้อย
ในห้อย
นายห้อยคือหมานแท้
100,000พอดี
100,000 100,000ให้นายห้อยไป
ติดก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ก็
บ่ได้ เพิ่นสิเมื่อแล้ว
5 เจ็ด
สิเอาไปซื้องัว
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ไปซื้องัวหน่อย เลี้ยงอีก
ไปแขนห้อยกลับบ้านแล้วป๋า
สองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
ยาย เมาวิวอะไรกันเจ้า โอ้ว่าการว่าฟันหมาน
อ่า 50 อ่า 50ก่อนอีก 50นะป๋านะ
เพิ่นนมแม่นเด้ เอออีก 50,000
เอ้ ย 50,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
โอ
โอ้
ยกลับบ้านกลับบ้าน
้ เออมีคนเมาให้
โอ้